ในขณะที่ส่วนหนึ่งของการแข่งขันกำลังดำเนินอยู่ไม้เท้าลายพรางแซ่ก็พุ่งตรงไปที่สนามแข่งหลังจากถอดชุดพรางออกแล้วรูปลักษณ์ดั้งเดิมของเขาก็ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนชุดเกราะพิเศษบนร่างกายของเขากำลังวิ่งอย่างรวดเร็วและแส้ยาวที่ล้อมรอบด้วยส่วนโค้งสองอันบนมือของเขานั้นมีเสน่ห์ที่สุดและบนหน้าอกของเขามีเครื่องปฏิกรณ์อาร์คสิ่งนี้ถูกระบุว่าเป็นสิทธิบัตรของโทนีเมื่อไม่นานมานี้และฉันก็ไม่รู้ว่าแซ่จะถูกฟ้องร้องในศาล ทันทีที่แส้ฟาดรถแข่งของโทนีก็แยกออกเป็นสองส่วนด้วยแรงอันน่าสะพรึงกลัวนั้นแต่โชคดีที่โทนีเองไม่โดนสิ่งนี้ไม่เช่นนั้นเนื้อเรื่องจะจบลงโดยตรงนาตาชาโรมานอฟแม่ไม่ดำที่ติดตามโทนี่และคนอื่นๆก็เปลี่ยนสายตาเช่นกันและจากนั้นก็หัวเราะในฝูงชนจนตายนอกเหนือจากการสืบสวนบริษัทสตาร์คและบทบาทอื่นของเธอคือการปกป้องโทนี่โรมานี่มองไปยังทิศทางที่นาตาชาโรมานอฟอยู่และไม่ได้สนใจมันมากนัก ฉันซื้อมันเปโปร้องบอกหมอเข้าไปในรถและพุ่งไปหาโทนี่เธอต้องรีบส่งชุดเกราะเหล็กให้โทนี่แต่โรมานี่ยักไหล่และไม่เคลื่อนไหวใดๆถ้ามันมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆเขาสามารถเปิดประตูมิติและไปที่นั่นได้ยังไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องดำเนินการใดๆในที่สุดโทนี่ก็ได้รับกระเป๋าเดินทางของเขาจากพีโพและจากนั้นก็กลายเป็นในอันแมนในช่วงเวลาวิกฤตนี้และต่อสู้กับแซ่โดยตรงนั่นคืออีวอนแวง คำรามขณะที่โทนีและอีวอนแวงกำลังต่อสู้กันทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามเยือกเย็นดังขึ้นในเวทีจากนั้นมีเขี้ยวหกซี่และฟันแหลมคมจากที่ไหนก็ไม่รู้ว่าคราฟเพิ่งปรากฏในเวทีนี้แม้ว่ายูริดีมจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งมากแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะต่อกรได้โฆษณา หลังจากกำจัดอีวอนแวงในที่สุดโทนีก็เห็นสัตว์ประหลาดทั้ง6ปรากฏตัวขึ้นรอบตัวเขาและลืมเยาะเย้ยอุปกรณ์ขยะของอีวอนแวงในทันทีท้ายที่สุดพวกที่ปรากฏตัวกระทันหันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือสัตว์ประหลาดเหล่านี้จำนวนมากเคยปรากฏตัวในโลกมาก่อนและเขาได้รวบรวมข้อมูลบางอย่างไว้ด้วยข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่ายูริดีมสามารถเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดทหารประตูบานเล็กเปิดออกและโรมานี่เดินออกมาช้าๆจากข้างในยืนอยู่ข้างๆโทนี่และพูดว่าสัตว์ประหลาดอูริดีม โชคดีที่มีแค่6หัว ถ้ามีมากกว่านี้มันจะเป็นหายนะจริงๆ ก่อนที่เขาจะออกมาเขาใช้พลังเวทมนต์เพื่อปกปิดรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วท้ายที่สุดแล้วการเป็นมนุษย์การทำตัวให้ต่ำต้อยถือเป็นคุณธรรมที่ดีเสมอ สัตว์ประหลาดเหล่านี้ก่อตัวขึ้นนอได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าพวกมันทำการทดลองทางชีววิทยาอย่างไอ้โง่รอสนั่นโทนี่รู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อยในขณะนี้สัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่เคยปรากฏตามธรรมชาติและต้องมีแหล่งที่มาแต่ถึงกระนั้นก็ไม่พบแหล่งที่มา ท้ายที่สุดแล้วแหล่งข่าวที่ชื่อทีอแมนได้ก้าวข้ามการรับรู้ของโทนี่ไปแล้ว โรมานีไม่ตอบคำถามของโทนี่เขาก้าวไปข้างหน้าและมือของเขาเปล่งประกายด้วยแสงเวทมนต์สีทองหลังจากเรียนที่ KAMARTAJ เป็นเวลา2 เดือนก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องเขาไม่อยากโบกมันทุกครั้งขึ้นไปด้วยกำปั้นมิฉะนั้นเมื่อตัวตนของเขาถูกเปิดเผยในอนาคตผู้คนในโลกนี้จะต้องเรียกเขาว่าแชมป์มวยชาวอิสราเอลแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกลียดชื่อนี้ก็ตามแต่ในฐานะนักมายากลที่โดดเด่นและยังเป็นราชาแห่งเวทมนต์ด้วยฉันมักจะรู้สึกว่าชื่อนี้ผิดนิดหน่อยแม่ของคุณไม่เคยบอกคุณว่าคุณต้องอยู่ห่างจากผู้วิเศษที่ทรงพลังมิฉะนั้น คุณจะตายโรมอนียื่นมือออกและแส้พลังงานแสงจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นโดยตรงในเวทีพลังเวทมนต์ของเขาช่างน่าสะพรึงกลัว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพุ่งเข้าสู่การต่อสู้ด้วยแส้เหมือนนักมายากลทั่วไปของ KAMARTAJ โฆษณาเขาเป็นนักมายากลไม่ใช่นักเวท ในที่สุดฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นนักมายากลอโทนี่ขับชุดรบเหล็กของเขาในตอนนี้เลือกหนึ่งในนั้นแล้วพุ่งไปข้างหน้าในขณะเดียวกันก็พูดติดตลกว่าแม่ของพวกนี้เหรอถ้าพวกเขามีตัวเดียวฉันหวังว่าจะได้พูดคุยดีๆเกี่ยวกับการเชิญผู้ปกครอง เมื่อได้ยินประโยคนี้โรมานี่แทบจะกระอักเลือดออกมาเต็มปากคุณอยากเชิญพ่อแม่ของอูลิดิมไหมคุณจะเชิญทีอแมทไปที่บ้านของคุณเพื่อนั่งและพูดคุยเกี่ยวกับลูกของเธอที่ทำร้ายมนุษย์หรือไม่เชื่อหรือไม่ว่าเธอกลืนคุณทั้งเป็นแม้จะสวมชุดต่อสู้เหล็กมันก็มีรสชาติเหมือนไก่สำหรับเธอ นอกจากนี้ด้วยขนาดของเธอวิลล่าขนาดใหญ่ของคุณไม่สามารถเข้าไปได้ฉันเดาว่าโอดินและเอนเชนต์วันคงไม่กล้าเชิญพ่อแม่ของยูริดิมบอกฉันว่าโทนี่คุณกำลังล่องลอยหรือคุณคิดว่าทีอแมทไม่สามารถจับมีดได้ เดิมทีอูริดิมไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปพัวพันกับโรมานีและโทนี่เป้าหมายของพวกเขาคือมนุษย์ในหอประชุมโดยรอบแต่ตอนนี้พวกเขาถูกจำกัดโดยพลังเวทมนต์ของโรมานี ดังนั้นพวกเขาจึงกำหนดเป้าหมายได้เฉพาะโรมานีและโทนี่เท่านั้นต้องเด็ดลูกพลับเบาๆดังนั้นอุนดิมหกหัวจึงเลือกที่จะกระโจนใส่โทนี่ด้วยความคิดเห็นเดียวกันใครทำให้โทนี่ไม่มีพลังวิเศษ อย่างไรก็ตามโรมอนีไม่อนุญาตให้พวกเขาโจมตีโทนี่ท้ายที่สุดเจ้าพวกนี้มีฟันที่แหลมคมและฉันไม่รู้ว่าชุดต่อสู้เหล็กของโทนี่จะทนได้หรือไม่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาคือวอคราฟจากยุคแห่งเทพเจ้าแม้กระทั่งยุโรปประเทศต้องเสียสละจำนวนมากในการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเหล่านี้และคนเหล่านี้ต้องไม่ได้รับการปฏิบัติดีด้าวยสามัญสำนึกโฆษณา แส้แสงวิเศษร่วงลงอย่างรวดเร็วดึงดูดมอนสเตอร์เหล่านั้นอย่างต่อเนื่องและโทนี่ยังอาศัยความได้เปรียบของเขาที่สามารถบินได้เพื่อโจมตีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเหล่านี้ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความพยายามร่วมกันของทั้งสองอุนดิมหกหัวจึงอยู่ได้ไม่นานและถูกโรมานี่และโทนี่จัดการโดยตรงในเวลานี้โรมานีก็ยื่นมือออกไปที่ศพของยูริดีมและคว้ามันขึ้นมาจากอากาศพลังเวทมหาศาลพุ่งออกมาจากสัตว์ประหลาดเหล่านี้ในทันทีกลืนกินร่างกายของพวกมันโดยตรง อย่างไรก็ตามโรมอนีไม่ต้องการทิ้งซากศพของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไว้ให้ผู้ที่ต้องการศึกษาแม้ว่าผู้ชายหลายคนจะได้รับศพของวอคราฟแล้วแต่ก็ยังดีกว่าที่จะมีน้อยลงเกรงว่าคนบ้าย่างนายพลรอสจะออกมาวิจัยอูริดิมยักย้ายงั้นเหรอคือครั้งนี้เธอดูเหมือนนักมายากลเลยเวทมนต์เมื่อกี้ก็เจ๋งดีพูดตามตรง ฉันคิดว่าเธอทำได้แค่ชกหมัดเท่านั้นโทนี่ลงจอดข้างโรมานีและหลังจากการต่อสู้จบลงเขาก็เริ่มใหม่อีกครั้งผมล้อเล่นและอีวอนแวงบนพื้นไม่รู้ว่าเขาตื่นขึ้นเมื่อใดเขามองไปที่โทนี่ต่อหน้าเขาและตะโกนด้วยเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งโทนี่สตาร์คคุณหลงทางแล้วคุณเป็นคนโกหกรวมถึงพ่อของคุณด้วย ในอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ใน HELLS Kitchen แต่เขาแต่งตัวเป็นนักวิชาการและด้วยหนังสือที่เขาถืออยู่ในมือเขาดูเหมือนศาสตราจารย์ที่มีการศึกษาดีและในขณะนี้นั่งอยู่บนโซฟาตรงหน้าเขาบุคคลที่ไม่สามารถจดจำได้คือราชาใต้ดินแห่งนครนิวยอร์กไข่ต้มและทองคำแต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนักฉันเตรียมทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วตามที่คุณปีศาจบอกฉันจ่ายมาพอแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอริชาร์ดใกล้จะถึงเวลาเซ็นสัญญาแล้วหลังจากรอมานานจินปิงก็ใจร้อนเล็กน้อยเพราะยิ่งใกล้เวลาที่ตกลงกันมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่า ถูกโกง เขาไม่ต้องการมีความรู้สึกเช่นนี้แม้ว่าเขาจะรู้สึกสิ้นหวังตั้งแต่แรกแต่เขาก็ยังเลือกที่จะเชื่อในกันเจเมรีในตอนนั้นเพราะริเชอร์มีความสำคัญต่อเขามากกว่าสิ่งอื่นใดคุณจ่ายไปมากพอแล้วจริงๆแต่เราทำสิ่งต่างๆตามสัญญาสัญญามี3 เดือน ดังนั้นจะไม่มีวันอีกต่อไปไม่มีวันน้อยลงแต่ก่อนหน้านั้นผมอยากให้คุณพูดถึงการซื้อขายครั้งที่2เกี่ยวกับการให้ชีวิตริชาร์ดฟิสแต่คำพูดของทาลินค่อนข้างแตกต่างจากคำพูดของอันดูมารี และน้ำเสียงของเขามีความสับสนโดยธรรมชาติในความเป็นจริงจินและนั่งอยู่ตรงหน้าเขาในขณะนี้ตราบใดที่เขาเต็มใจเขาก็สามารถเปลี่ยนความคิดของจินบิงได้โดยตรงโฆษณา จินบิงซึ่งยังคงไม่เชื่อในตอนแรกหลังจากได้ยินประโยคนี้ความสงสัยในใจของเขาก็หายไปในทันทีและแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ดีขึ้นมากและเขาก็พูดอย่างจริงจังคุณต้องการอะไรอีกเมื่อพูดประโยคนี้จินจุนดูเหมือนจะเห็นวิญญาณของริเชอร์กลับมา ทุกสิ่งตราบใดที่ยังเป็นของคุณเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงนั้นจะไม่ไร้เดียงสาเกินไป เขาลืมไปด้วยซ้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในข้อตกลงคือการให้เท่ากับสิ่งที่คุณได้รับบอกไปว่าริเชอร์ฟิสเป็นของคุณทุกอย่างแล้วเอาทุกอย่างที่คุณมีมาแลกเงินของคุณสิทธิ์ของคุณและอาณาจักรใต้พิภพที่คุณสร้างแต่เขาลิงโคเป็นมากกว่าอันเจเมรีและหลักการเทียบเท่าการประเมินของอันเจเมรีคือมูลค่าดั้งเดิมของการทำธุรกรรมทั้งสองฝ่าย แต่เขาเห็นคุณค่าของการทำธุรกรรมในใจของอีกฝ่าย ด้วยวิธีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเช่นการฟื้นคืนชีพริชาร์ดถ้าไม่ใช่จินบินแต่เป็นคนอื่นเรื่องนี้ก็คุ้มค่ากับเงินจำนวนมากหรือบางดวงวิญญาณแต่เป้าหมายคือจินบิงดังนั้นจึงเป็นทุกอย่างจริงๆเนื่องจากคุณคิดว่าริเชอร์เป็นทุกสิ่งของคุณงั้นเอาทุกอย่างเป็นการแลกเปลี่ยนคุณกำลังท้าทายความสามารถของฉัน จินบินมีสติมากขึ้นในทันทีจ้องมองแดนแทลินด้วยดวงตาที่กลมโต แต่ทาลินส่ายหัวและไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงของจินบินเลยไม่คุณกำลังท้าทายบรรทัดฐานของตัวเองฉันไม่ใช่อันดูมาริฉันรู้ความคิดของทุกคน ดังนั้นคุณเปลี่ยนนิดหน่อยฉันทำได้เปลี่ยนธุรกรรมนี้ด้วยตัวอย่างเช่นหากคุณเปลี่ยนตำแหน่งของริชาร์ดในใจคุณและทำให้เขาไร้ค่าฉันยังสามารถชุบชีวิตเขาได้ฟรีแต่คุณทำได้ไหมจินบินการแสดงออกของจินบินกลายเป็นเย็นชาในทันทีถ้าริชาร์ดไร้ค่าในใจจริงๆแล้วทำไมเขาถึงฟื้นขึ้นมาโฆษณา มันค่อนข้างขัดแย้งกันแต่ในความขัดแย้งประเภทนี้มันสามารถใช้ธุรกรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งทุกสิ่งพูดตามตรงในแง่ของการทำธุรกรรมรสนิยมที่ชั่วร้ายของเทลินไม่ได้อ่อนไปกว่าเมฟิสโตและอาจเป็นเพราะเขาสามารถแอบดูใจของผู้คนได้คิดให้ดีจินบินวิญญาณของริชาร์ดยังไม่ถูกเรียกมายังโลกนี้คุณยังมีเวลาพอที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ฉันหวังว่าคุณจะจำได้อย่างชัดเจนว่าหลังจากที่วิญญาณของเขากลับมายังโลกนี้ถ้าอามิไม่ให้ชีวิตเขาไม่นานก่อนที่เขาจะกลับไปนรกหรือวิญญาณของเขาจะหายไปฉันคิดว่าทั้งคุณและฉันไม่ต้องก่อ หาระเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดของดันแทลินจินบินก็ตะคอกอย่างเย็นชาหันหลังกลับและจากไปโดยตรงเขาต้องใช้เวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆไม่ได้หมายความว่าถ้ามีใครเป็นทุกอย่างให้คุณคุณจะให้ทุกอย่างเพื่อเขาได้จริงๆมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกมากเขาไม่สนใจเมื่อได้มันมา แต่เมื่อสูญเสียไปแล้วเขาจะรู้สึกว่าทุกสิ่งมีค่าถ้าอย่างนั้นเธออยากจะบอกฉันว่าคุณกำลังจะตายและฉันหวังว่าฉันจะสามารถช่วยเธอปกป้องคนรอบข้างได้เพราะมีคนมากมายเกลียดเธอด้วยการประกาศตัวตนของเหล็กกล้าให้โลกรู้โรมอนีถอนหายใจและกล่าวว่าเซธ หลังจากกลับมาจากโมนาโกโทนี่เล่าเรื่องทั้งหมดให้โรมานี่ฟังสารพิษในร่างกายของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆหากไม่มีวิธีแก้ปัญหาไออันแมนจะกลายเป็นอดีตในไม่ช้ายิ่งกว่านั้นเขายอมแพ้แล้วเพราะเขาค้นหาธาตุทั้งหมดในโลกแล้วแต่ไม่มีทางที่จะหาสารที่จะมาแทนที่แพลเลเดียมได้ถูกต้องถูกต้องพูดตามตรงตอนแรกฉันไม่คิดเลยว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ช่วยชีวิตฉันไว้กำลังจะฆ่าฉันใบหน้าที่อ่อนล้าของโทนี่เป็นเพราะเขารู้ว่าชีวิตของเขาอยู่ได้ไม่นาน ดังนั้นเขาจึงไปโมนาโกเพื่อเข้าร่วมการแข่งรถและเขาก็ระบายความทุกข์ด้วยความบ้าคลั่งโฆษณา จู่ๆโทนี่ก็นึกถึงโรมานี่ที่แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ในโมนาโกไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับยาแผนปัจจุบันที่จะช่วยเขาแต่ไม่มีทางสำหรับนักมายากลึกลับจริงๆหรือพูดจริงๆนะไม่มีอะไรที่คุณช่วยฉันได้จริงๆเหรอโทนี่พูดพร้อมกับมองไปที่โรมานี่โรมานี่มองไปที่โทนี่และพูดว่าใช้ชีวิตให้สนุกเถอะโทนี่ฉันบอกคุณแล้วว่าคุณสบายดีถ้าคุณเชื่อฉันก็ปล่อยให้มันเป็นไปฉันเคยบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วจากมุมมองของเวทมนต์ที่กล่าวว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และโลกไม่ต้องการสูญเสียซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกว่าไออันแมนใช่ไหม พระเจ้าเพื่อนเอ๋ย เจ้าคิดว่าการบอกผู้ป่วยระยะสุดท้ายว่าไม่ต้องห่วงเจ้าจะสบายดีคลายความกดดันในใจได้หรือหมอทุกคนมักพูดคำนี้กับคนไข้ว่ากันว่าสิ่งนี้ทำให้คนไข้มีความหวังได้โทนี่ส่ายหัวสีหน้าของเขาดูเศร้าหมองเล็กน้อยโอเคตกลงฉันจะดูว่ามีข่าวดีอะไรไหมหลังจากไปตามกระแส พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันและฉันวางแผนที่จะจัดปาร์ตี้ดีๆมากมาย นางแบบสวยอย่างน้อยต้องหลับตาจริงๆจะแสดงให้ฉันรู้ว่าคุณมีแฟนแล้วหรือไงไม่อย่างนั้นฉันจะคิดว่าคุณชอบผู้ชายเมื่อได้ยินเช่นนี้มุมปากของโรมานี่ก็กระตุกอย่างอธิบายไม่ได้คุณชอบผู้ชายไหม คุณเชื่อหรือไม่ตอนนี้ใช้พลังเวทดึงเศษกระสุนในร่างกายของคุณออกมาโดยตรงให้คุณลองว่ามันหมายถึงอะไรที่จะเจาะหัวใจด้วยลูกศรนับพัน งานเลี้ยงวันเกิดของโทนี่สตาร์กนั้นได้รับความนิยมมากกว่าใครๆไม่เพียงเพราะเขาร่ำรวยและมีชื่อเสียงแต่ยังเพราะเขามีตัวตนของไอรอนแมนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาสวมชุดรบเหล็กโดยตรงและนำบรรยากาศที่เมาผู้ชมส่งเสียงเชียร์ไม่รู้จบพูดตามตรงในโลกนี้คุณสามารถเห็นฮีโร่มากมายที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมลงโทษการข่มขืนและกำจัดความชั่วร้ายแต่แน่นอนว่าโทนี่เป็นคนเดียวที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในฐานะดีเจ อย่างไรก็ตามโรมอนีไม่ได้มีส่วนร่วมในบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาเขาแค่บังเอิญเจอสถานที่ที่มีผู้คนน้อยกว่าและนั่งดื่มอย่างไรก็ตามเขาไม่จำเป็นต้องดำเนินการในเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่เพราะรสชาติที่ชั่วร้ายของไข่พะโล้สีดำถ้าคุณต้องสืบหาโทนี่ก็คงไม่มีเรื่องมากมายขนาดนี้ท้ายที่สุดแล้วสิ่งต่างๆเช่นพิมพ์เขียวขององอประกอบใหม่ๆนั้นอยู่ในมือของชีเสมอรังเกียจไหมถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ในขณะนี้ผู้หญิงที่มีรูปร่างดีและใบหน้าที่สวยงามมากซึ่งดูเหมือนจะมีเสน่ห์ตามธรรมชาติในสายตาของเธอเดินไปอย่างช้าๆและนั่งลงในขณะที่พูดทางด้านโรมานี ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหมที่จะบอกว่าฉันคิดได้โรมานีหันศีรษะและชำเลืองดูเพื่อทราบตัวตนของผู้หญิงคนนี้พูดตามตรงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะมีเสน่ห์พอตัวแต่เขาก็ไม่อยากมีเรื่องกับเธอโฆษณาตัวแทนชิลแม่ไม่ดำนาตาชาโรมานอฟคุณไม่ใช่สิ่งที่สุภาพบุรุษควรพูด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงสวยแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นคู่ชีวิตของคุณคุณก็ยังควรแสดงท่าทางของการช้อปปิ้งแบบบริการตนเองหลังจากนั่งลงแล้วนาตาชาโรมานอฟก็หันกลับมาเล็กน้อยไขว้ร่างของเขามือข้างหนึ่งประคองศีรษะไว้มืออีกข้างถือแก้วไวน์ เขาแค่มองโรมานีแบบนี้ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ แบนเนอร์จะถูกมองโดยเธอในภายหลังจากนั้นเขาก็ถูกหลอกให้ไปที่ยานขนส่งอวกาศของชีลด์นาตาชาโรมานอฟ ฉันรู้ที่มาและทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนิกฟิวรี่ไม่ได้บอกคุณเหรอถ้าคุณมีอะไรจะถามฉันก็บอกมาสิ ฉันไม่สนใจคุณหรอกโรมานีดื่มหลังจากจิบไวน์แล้วเขาก็พูดตรงๆผู้หญิงสวยมีเสน่ห์มากแต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะยั่วยุแม่ไม่ดำแม่ไม่ดำคนนี้ควรสงวนไว้สำหรับนักรบที่แท้จริงอย่างด็อกเตอร์แบนเนอร์ นาตาชาโรมานอฟรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อตัวตนของเธอถูกเปิดเผยในทันทีแต่เธอก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเธอยังเป็นตัวแทนมืออาชีพกว่าฟิลโคลสันมากเราต้องการถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นทั่วโลกและไม่มีบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องแม้ว่านักวิจัยในสำนักจะคิดว่าพวกเขาน่าจะเป็นเทคโนโลยีชีวภาพพิเศษบางอย่างผู้กำกับคิดว่าคุณอาจรู้เรื่องนี้บ้างพูดให้ถูกคือควรเรียกว่าวอกรับคนพวกนี้คือขณะที่โรมานี่กำลังจะให้ข้อมูลบางอย่างการรี อาบ้านของโทนี่ก็เริ่มขึ้นโฆษณา คนสองคนที่สวมชุดรบเหล็กล้มลงหนึ่งในนั้นคือไออันแมนโทนีและอีกคนคือไออันเพทริอัตหรือวอร์แมนชีนพันเอกโรดเพื่อนที่ดีของทหารของโทนี่เดิมชื่อโรมานี่ฉันเคยพบเขาครั้งหนึ่งเมื่อฉันกลับมาจากอัฟกานิสถานอย่างไรก็ตามเมื่อรถเห็นโทนี่เล่นอยู่ในชุดต่อสู้เหล็กเดิมที่เขารู้สึกโกรธอยู่ในใจหลังจากพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ไม่สามารถหยุดเขาได้เขาตัดสินใจใส่ชุดรบเหล็กและให้เหตุผลกับโทนี่และโทนี่รู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ยืนยาวแม้ว่าคำพูดของโรมานี่จะถูกใช้เป็นการปลอบใจแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจมอบชุดรบให้ และทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน คุณทำอะไรกับพวกเขาไม่ได้ชุดรบเหล็กของโทนี่ยังดีมากอย่างน้อยคนธรรมดาไม่กี่คนก็สามารถประจันหน้ากับไอรอนแมนได้ ดังนั้นตอนนี้คุณเลือกที่จะกลับไปแจ้งไข่พะโล้ดำนั่นหรือไม่ก็อยู่ที่นี่เงียบๆเอาเถอะยังไงซะพวกมันก็กระทบกับที่ฉันนั่งอยู่ไม่ได้เมื่อเห็นว่านาตาชาโรมานอฟกำลังจะขึ้นไปเกลี้ยกล่อมให้ต่อสู้โรมานี่ก็เอ่ยปากเกลี้ยกล่อมด้วยเจตนาดี เมื่อก่อนดื่มเหล้าโรมานี่ใช้พลังเวทสร้าง barrier รอบตัวเขาและโทนี่น่าจะสู้ได้ดีเขาเลยไม่คิดจะขึ้นไปช่วยอย่างไรก็ตามพรุ่งนี้โทนี่เกือบจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองแล้วและสำหรับโรมานี่โครงเรื่องหลักเกี่ยวข้องกับที่นี่และเขารู้สึกว่าเกือบจะเหมือนกันเพราะเขาไม่เห็นแหวนของเขาอยู่ในมือใครเลยฉันไม่มีแหวนของตัวเองในการต่อสู้ครั้งก่อนระหว่าง Abomination และฮัลค์เป็นไปได้ไหมว่าฉันตัดสินใจผิดพลาดไปแหวนไม่ได้ปรากฏในมือของตัวละครหลักในโครงเรื่องหลักใช่หรือไม่คุณต้องการที่จะไปที่นิวเม็กซิโกเพื่อดูค้อนในขณะที่ตามการจำแนกประเภทแหวนของฉันเป็นของเวทมนต์บางทีค้อนจะนำมา แม้ว่าเขาจะไม่ได้นำค้อนมาแต่พี่เขยของเขาก็อาจมีค้อนและโลกิก็เป็นนักเวทซึ่งก็สมเหตุสมผลดีบูม ขณะที่โรมานี่กำลังคิดเงียบๆการต่อสู้ระหว่างโทนี่และโรสก็มาถึงจุดสูงสุดเช่นกันภายใต้การปะทะกันของพลังงานทั้งสองเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงการรื้อถอนเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการในขณะนี้อย่างไรก็ตามยกเว้นบริเวณเล็กๆรอบๆโรมานี่ทุกอย่างทรุดโทรมแต่สำหรับโทนี่มันสามารถซ่อมแซมได้ด้วยเงินจำนวนหนึ่งโฆษณา หลังจากดื่มไวน์ในแก้วจิบสุดท้ายโรมานี่ก็หันไปสนใจนาตาชาโรมานอฟบอกนิกฟิวรีเอาของให้โทนี่และให้เขาแก้ปัญหามิฉะนั้นถ้าปัญหายังดำเนินต่อไป ความคิดของโทนี่จะเป็นจริงฉันทนไม่ไหวแล้วพูดตามตรง ตอนนี้เขาเริ่มที่จะยอมแพ้ในตัวเองแล้ว สิ่งที่คุณต้องการคือไอรอนแมนไม่ใช่ชุดเกราะเหล็กของเขาและแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วจริงๆคุณก็ไม่สามารถหาชุดรบเหล็กของเขาได้ด้วยระดับเทคโนโลยีของคุณจาวิสสามารถหยุดคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบฉันจะถ่ายทอดคำพูดของคุณให้เขาฟังนาตาชาโรมานอฟลุกขึ้นและออกไปทันทีหลังจากพูดอย่างนั้น หลังจากนั้นโรมอนีก็เดินตรงไปที่ด้านข้างของโทนีและพูดเบาๆว่ามันยังคงเป็นประโยคเดิมโทนีเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คุณจะสบายดีเชื่อฉันหลังจากพูดจบโรมอนีก็ยิงวงกลมประกายไฟโดยตรงเขาเหนื่อยเล็กน้อยหลังจากส่งเสียงดังกับโทนี่มาพักหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่คงจะดียิ่งขึ้นหากเขาสามารถหาเวลาดู anime บ้างส่วนที่อแมทอย่าเพิ่งคิดตอนนี้เพราะมันไร้ประโยชน์ในตอนที่โรมานี่กำลังจะเดินเข้าประตูมิติเพื่อกลับบ้านจู่ๆโทนี่ก็พูดขึ้นน้ำเสียงของเขาดูเหงาๆหน่อยแต่จริงจังมากโรมานี่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอย่าลืมปกป้องเปโปด้วย ว้าวโลกมหัศจรรย์ร่างของเปลวเพลิงกำลังลุกไม่ปล่อยออร่าอันทรงพลังออกมาเหมือนกับ Flame Giant เซอร์ทีแต่เขาไม่มี Eternal Fire เขาเพียงแค่เชี่ยวชาญในเวทมนต์ของการแลกเปลี่ยนพลังกับมนุษย์ไม่นานไฟบนร่างของเขาก็ดับลงและชายผมแดงหน้าตาหล่อเหลาก็ปรากฏตัวขึ้นในคลินิกของโรมานี่เขาโค้งคำนับให้โรมานี่ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาเล็กน้อยและกล่าวด้วยความเคารพการพบกันที่ห่างหายกันไปนานข้าพเจ้าสรรเสริญความรุ่งโรจน์ของท่านอาจารย์ ชายผมแดงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นปีศาจอย่างอันเจเมรีและดันเทลินเนื่องจากทองคำและสิ่งของพิเศษที่รวบรวมมาจากทั่วทุกมุมโลกโรมานีจึงเรียกตัวเขาหลังจากพักผ่อนได้ไม่นานหลังจากกลับมาจากโทนี่ออกในบรรดา72เสาของเมฟิสตาที่58รับผิดชอบโหราศาสตร์เมฟิสตาที่สามารถแลกเปลี่ยนชีวิตมนุษย์ได้อามิเขาสามารถมีร่างกายเป็นเปลวเพลิงหรือดูเหมือนคนธรรมดาก็ได้ในความเป็นจริงแล้วในฐานะเมฟิสตาเขามีร่างกายของตัวเองแต่การรักษารูปลักษณ์ของมนุษย์ไว้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับพวกเขาเช่นกัน โฆษณา ท้ายที่สุดแล้วรูปร่างหน้าตาของมนุษย์เหมาะกับการหลอกลวงมากกว่า ดังนั้นเมฟิสตาทั้ง72สาวเมื่อถูกแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์จะเป็นภาพลักษณ์ของผู้ชายที่หล่อเหลาหรือภาพลักษณ์ของหญิงสาวที่มีขนคิ้วแน่นอนว่าสิ่งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับเพศดั้งเดิมของพวกเขาด้วยแต่การเปลี่ยนแปลงของทาลินระหว่างชายและหญิงก็หายากมากเช่นกันในเมฟิสตา ตกลง จากนี้ไปคุณและดันเทลินจะรับผิดชอบคดีอใหม่ฉันมักจะยุ่งถ้าคุณไม่มีอะไรพิเศษคุณไม่ต้องตาหาฉันคุณควรจะได้คุ้นเคยกับโลกนี้โลกที่ฉันเคยอยู่มาก่อนน่าจะอันตรายกว่านี้มาก แต่ถึงยังไงเธอก็เป็นเมฟิสตา ดังนั้นฉันไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรโรมานีโบกมือแล้วกำลังจะกลับห้อง เมื่อเร็วๆนี้ทุกอย่างสงบสุขและเขาก็มีความสุขที่ได้ดู anime อย่างสบายใจสำหรับโทนี่หลังจากที่นิกฟิวรี่ชี้แนวทางให้เขาแล้วครั้งหนึ่งเขาเคยตกลงไปในงานวิจัยที่บ้าคลั่งและอีกไม่นานไอรอนแมนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่การจัดตั้งชาลาเดียก็เป็นไปอย่างราบรื่นเช่นกันด้วยความช่วยเหลือของจินบินและการสนับสนุนทางการเงินของจินบินทำให้การพัฒนาไม่ใช่เรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแดนทลินนั้นเก่งเกินไปในการติดต่อกับมนุษย์และเขายังเข้าใจสังคมมนุษย์ในปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยตอนนี้กองกำลังใหม่ที่เกิดขึ้นใน HELLS Kitchen ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกใต้พิภพแต่เป็นองค์กรที่อยู่เบื้องบนบริษัท KD Alive Technology Co. Ltd เหตุผลที่เลือกชื่อนี้เนื่องจากการมีอยู่ของมีชีวิตเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์มีกี่คนในช่วงอายุที่ต้องการมีชีวิตอยู่ตลอดไปในมุมมองของดันเทลินนี่คือเมืองหลวงการค้าที่ดีที่สุดซึ่งสามารถช่วยให้พวกเขาฉายแสงให้กับบุค และระดับสูงทั้งหมดในโลกในเวลาอันสั้นแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของไฮเดรก็ไม่มีข้อยกเว้น ทำตามคำแนะนำของคุณเพียงมองเพียงแวบเดียวอามิก็รู้แล้วว่าแดนทาลินอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆและหายเข้าไปในคลินิกโดยตรงในลูกบอลเพลิงโรมอนีดูแล้วก็กลับไปที่ห้องของเขาแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขามักจะรู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อยราวกับว่ามีเรื่องยุ่งยากกำลังจะเกิดขึ้นโฆษณา แคดี Alive Technology Co. Ltd ชั้นบนสุดของอาคาร คุณจะยอมทุกอย่างไหมคิมบินฉันเห็นว่าคุณไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดริชาร์ดยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณดังนั้นคุณจะต้องจ่ายในราคาที่เท่ากันอย่างแน่นอนเว้นแต่คุณจะยอมเสียเขาเลิกความหวังที่สู้มาอย่างแสนสาหัสแต่เขารู้ว่าจินบินจะมาอีกครั้งดังนั้นเขาจึงเตรียมการตั้งแต่เช้าตรู่ในความเป็นจริงเขาไม่มีอะไรจะทำท้ายอที่สุดแล้ว Caddy Life Science and Technology เป็นเพียงบริษัทเปลือกนอกที่แผนกต้อนรับบอดี้การ์ดคือพวกอันธพาลที่เคยเที่ยวเล่นใน5ย่านนี้แต่ตอนนี้พวกเขายอมจำนนต่อแดนทาลินแล้ว ครั้งนี้ใบหน้าของจินบิงไม่น่าเกลียดเหมือนเมื่อก่อนในทางกลับกันใบหน้าใหญ่ของเขายังคงมีรอยยิ้มนั่งต่อหน้าแดนทาลินเขาหยิบรูปถ่าย3ใบจากกระเป๋าและวางไว้บนโต๊ะขอบคุณที่สอนความจริงแก่ฉันความจริงแล้วฉันไม่จำเป็นต้องให้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ริชาร์ดสำคัญกับฉันจริงอยู่ที่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ฉันแค่ต้องการสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณเท่านั้น คุณแน่ใจหรือว่าสิ่งที่คุณนำออกมานั้นสำคัญกับฉันมากสำหรับปีศาจแต่เขาก็ยิ้มออกมาอย่างไม่ขาดสายตามจริงแล้วเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่จินบิงสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแต่เขาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ถ้าจินสามารถให้บางสิ่งที่สำคัญมากกับพวกเขาได้จริงๆเขาก็ไม่คิดจะทำข้อตกลงให้เสร็จเร็วขึ้นลองดูก่อนก็ได้คุณปีศาจจินบินยิ้มอย่างมั่นใจในขณะนี้เอนหลังเล็กน้อยบนเก้าอี้และจุดซิก้าด้วยตัวเขาเองในขณะนี้เขารู้สึกว่าในที่สุดเขาก็อยู่ต่อหน้าปีศาจเหล่านี้ฟื้นฟูความมั่นใจในตนเองของราชาใต้ดิน แต่ทาลินพลิกรูปถ่ายทั้ง3ใบซึ่งแสดงให้เห็นวัตถุพิเศษแม้ว่าการแสดงออกของเขาจะไม่เปลี่ยนไปมากนัก แต่รูม่านตาคู่หนึ่งก็หดลงเล็กน้อยโฆษณาในเวลานี้จินบิงยังกล่าวอีกว่าตั้งแต่ที่คุณเริ่มยึดครอง5ช่วงตึกนี้ฉันก็เพียงพอแล้วสำหรับการเคลื่อนไหวของคุณแม้ว่าจะไม่มีทางติดตามคุณแต่คนธรรมดาเหล่านั้นก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงสายตาของฉันได้ในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในช่วงเวลานั้นพวกเขาไม่ได้ก่ออาชญากรรมที่พวกเขาทำในอดีต แต่พวกเขากำลังมองหาสองสิ่ง ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการหนึ่งในสองสิ่งนี้ฉันวางไว้ข้างหน้าคุณฉันไม่ใช่จินเบที่เข้าใจมากเกินไป น่าสนใจไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ในทุกวันนี้ได้ถ้ามีคนปฏิบัติกับคุณเหมือนคนงี่เง่าฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะจ่ายในราคาที่เป็นไปไม่ได้พูดตามตรงฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเจอสิ่งนี้แต่ในขณะเดียวกันฉันก็ดีใจที่เห็นคุณโตขึ้นการทำข้อตกลงกับปีศาจนั้นอันตรายแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะเก่งขึ้นมากแต่ทาลินเก็บรูป3ใบนั้นทิ้งไปรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาอีกครั้งตามสัญญาจงนำสิ่งนี้มาให้ข้าในวันนั้นด้วยราคาที่เจ้าจ่ายค่าพระดรภาพทำให้ริชาร์ดมีชีวิตขึ้นมา แต่ตามมารยาทผมขอเตือนคุณก่อนถ้าผมไม่เห็นถ้วยที่สวยงามนี้เมื่อถึงเวลาคุณก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับความโกรธเกรี้ยวของปีศาจตามปกติฮิฮิถ้านายทำไม่ได้ตามที่สัญญาไว้ฉันจะบอกนายเองจินบินโกรธ จินตอบว่าไม่ต้องน้อยใจแล้วลุกขึ้นจากไปและหลังจากที่จินบิงจากไปดันเทอลินก็กดนิ้วบนขมับของเขาและในวินาทีต่อมาเสียงของเขาก็เข้ามาในความคิดของโรมอนีโดยตรงท่านอาจารย์ฉันพบสิ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้คุณมีเวลาค้นหาหรือไม่ โรมานีผู้ซึ่งเพลิดเพลินกับ anime ในโลกนี้อย่างเงียบๆตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในคลินิกของเขาด้วยใบหน้าที่หดหู่เพราะเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับข่าวที่ลินส่งถึงเขาด้วยความสัตย์จริงเขารู้สึกว่าเพราะเขาใช้เวลาดู anime มากเกินไปเขาจึงล้าหลังไปเล็กน้อยโลกเปลี่ยนไปมากและเร็วเกินไปทำให้เขารับไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าแหวนของเขาตกอยู่ที่ไหนและเขารับได้กรณีที่เลวร้ายที่สุดคือการถูกเลือกโดยคนเจ้าปัญหาซึ่งจะเพิ่มความยากให้กับโครงเรื่องหลักแต่ต่อมาทันทีที่เขากำจัดชายตัวเหลืองตัวใหญ่น่าเกลียดนั่นได้นักมายากลเนนเชิญวันก็บอกตัวเองว่าทีอแมปรากฏตัวขึ้นในโลกนี้และในระหว่างที่ตื่นขึ้นมาสัตว์ประหลาดจำนวนมากก็ปรากฏตัวขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับโลกของมาเวลยังคงมีโรงไฟฟ้าในท้องถิ่นอยู่บ้างมันยากที่จะยอมรับความจริงที่ว่าทีอแมปรากฏตัวแต่ตอนนี้ทลินบอกตัวเองว่าไข่ละ วกที่เรียกว่าจินบินชายอ้วนพบจอกศักดิ์สิทธิ์แล้ว และมันคือจอกศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างโดยเกชหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเข็มขัดหายแฟนตาซีทรีฉันคิดว่าฉันสามารถเป็นปลาเค็มที่เงียบสงบเมื่อฉันตื่นขึ้นมาในโลกนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันได้สร้างปัญหามากมายแต่รูปลักษณ์ของจอกศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแม้ว่าการอัปเกรดประเภทนี้ไม่สามารถใช้เป็นเครื่องขอพรสากลได้หากใช้อย่างถูกต้องอาจใช้เป็นแหล่งพลังเวทมนต์สำหรับการอัญเชิญวิญญาณวีรชนมันเหมือนกับถ้วยใหญ่ของอุรุกสามารถใช้ยูราแคกซ์เพื่อเรียกคนรับใช้ได้มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ฉันซึ่งเป็นแชร์ มวยชาวอิสราเอลทำไม่ได้ มีความแตกต่างเพียงอย่างเดียวนั่นคือโลกที่แตกต่างกันโลกของแตกต่างจากโลกของจักรวาลมาเวลอย่างสิ้นเชิงดังนั้นแม้แต่โรมอนียังไม่รู้ว่าเขาสามารถเรียกผู้ติดตามได้หรือไม่โฆษณาแม้ว่ามันจะใช้ไม่ได้แต่ก็ยังสามารถใช้เป็นแบตเตอรี่พลังเวทมนต์ได้แต่ภายใต้สถานการณ์ปกติฉันจะขาดพลังเวทมนต์หรือไม่เยอะใช้ไม่หมด หากไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ เราสามารถใช้พลังดั้งเดิมของโลกนี้เพื่ออัญเชิญข้ามภพได้หรือไม่โรมานีก็เริ่มคิดเช่นกันในเวลานี้ท้ายที่สุดมีสัตว์ประหลาดอย่างที่อแมทอยู่ในโลกนี้ถ้าเขาสามารถเรียกส่งวิญญาณวีรชนออกมาได้คุณจะมั่นใจมากขึ้นในการจัดการกับชายร่างใหญ่คนนั้นถ้าเรียกผู้เฒ่าได้ก็วางใจได้เฮ้ถ้าเธอมีอะไรจะพูดไข่ดำฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ทันทีที่โทรศัพท์ดังขึ้นโรมานีก็รับสายโดยไม่แม้แต่จะมอง ในขณะนี้โทนี่กำลังยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาของเตาปฏิกรณ์ของเขาเองแม้ว่ามันจะได้รับการแก้ไขแต่ก็ยังมีวอนแวงให้เขาเล่นด้วยและนอกจากโทนี่แล้วก็ไม่มีใครในโลกนี้ติดต่อเขาอีกและเมฟิสตาก็ไม่ต้องการโทรศัพท์เพื่อติดต่อเขาฉันต้องการคำอธิบายใบหน้าของนิกฟิวรีมืดลงทันทีเมื่อได้ยินโรมานีพูดกับเขาจากนั้นร่างที่จริงจังก็ดังมาจากโทรศัพท์โรมานีที่เดิมอารมณ์เสียเพราะรูปลักษณ์ของจอกศักดิ์สิทธิ์รู้สึกโกรธเล็กน้อยเมื่อได้ยินน้ำเสียงของนิกฟิวรีถึงนายจะเป็นคนดีแต่นายก็พูดแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นคำอธิบายทันทีที่ฉันอ้าปากมีอะไรที่ฉันต้องอธิบายให้คุณฟังไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องอธิบายก่อนที่จะพูดอะไรฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณต้องการคำอธิบายอะไรหัวหน้าทุกคนน่ารังเกียจมากไหมโฆษณานิกฟิวรีเมื่อสัมผัสได้ถึงความเงียบของโรมานี่เขาจึงยิ้มอย่างพึงพอใจแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะพอใจมากน้อยเพียงใดหากรู้ว่าโรมานี่กำลังดุเขาอยู่ในใจ มีค้อนตกลงมาในนิวเม็กซิโกฟิลโคลสันกำลังนำผู้คนมาจัดการกับเรื่องนี้การตัดสินของเขาคือสิ่งนี้เป็นของไสยศาสตร์และไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ดังนั้นฉันคิดว่าความร่วมมือของเราสามารถเริ่มต้นอย่างเป็นทางการได้ก่อนอื่นเลยฉันต้องการให้คุณอธิบายตอนนี้ค้อนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ตอนนี้นิกฟิวรียังพูดในสิ่งที่เขาอยากรู้อีกด้วยอธิบายหน่อยสิค้อนเกี่ยวอะไรกับฉันหรือเปล่าโรมานี่รู้สึกอารมณ์เสียอย่างมากในขณะนี้คุณก็รู้ว่ามันคือค้อนเข้าใจไหมมันคือค้อน มันมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับฉันฉันจะอธิบายให้คุณฟังฉันเป็นใครเป็นไปได้ไหมว่าฉันต้มคุณเป็นชาไข่ ถ้าตอนนี้โรมานีคุยกับนิกฟิวรีแบบตัวต่อตัวทั้งสองจะทะเลาะกันแน่นอนเพราะหน้าของนิกฟิวรีในออฟฟิศนั้นมืดราวกับนรกอยู่แล้วแม้ว่าตอนแรกเขาจะมืดแต่เขาก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้สังเกตการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของเขาเข้มกว่าเดิมหลังจากหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งนิกฟิวรีก็สงบลงเขาเป็นผู้อำนวยการของชิลเขารู้สึกว่าเขาต้องไม่โกรธโรมานีโอเคฉันมีปัญหากับคำพูด แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับคุณแต่ฉันเชื่อว่าคุณต้องรู้ที่มาของค้อนและตามวิจารณญาณของฉันค้อนอาจเกี่ยวข้องกับแหวนที่เธอต้องการอัลปาก้านับหมื่นวิ่งผ่านหัวใจโรมานีโฆษณา ฉันเชื่อในความชั่วร้ายของคุณจริงๆแล้วค้อนจะไปทำอะไรกับแหวนของฉันได้ล่ะทั้งสองจะแต่งงานกันและมีลูกได้หรือไม่คุณต้องการทราบข่าวของค้อนคุณพูดได้ไหมเอียงมากและมันเกี่ยวข้องกับแหวนของฉันคุณเคยเห็นคนงี่เง่าที่มีค้อนอันใหญ่อยู่บนนิ้วของเขาไหมตอนนี้โรมานีคิดว่านิกฟิวรีมาที่นี่เพื่อยุ่งกับความคิดของเขาฉันจะใช้เวลาไปเยี่ยมนิวเม็กซิโกหลังจากพูดแบบนี้โรมอนีก็วางสายโทรศัพท์เดิมที่เขาวางแผนที่จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับมิวนิแก่นิกฟิวรีแต่เจ้าไข่เค็มสีดำเจ้ากรรมนี้ต้องยุ่งกับความคิดของเข หาเองกรณีนี้ปล่อยให้เขาสับสนสักพักจะรู้ แต่จะว่าไปแล้วตั้งแต่ที่ค้อนถูกทิ้งก็หมายความว่าทอก็ควรถูกทิ้งเช่นกันแต่ตอนนี้เขากลายเป็นชายร่างใหญ่ที่โง่เขลาไม่มีพลังแต่สำหรับโรมานี่เขายัดงอมีผลกระทบมากมายท้ายที่สุดการถูกโอดินโยนลงในครั้งนี้เป็นเพียงการทดสอบสำหรับเขาไม่ว่าในกรณีใดต่อเป็นเจ้าชายแห่งแอสการ์ดและทายาทของโอดินเพื่อจัดการกับผู้ชายที่หลับไหลอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพลังแห่งแอสการ์ดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะพลังแห่งโอดินแม้ว่าตอนนี้เขาจะแก่แล้ว แต่ในฐานะบิดาแห่งแอสการ์ดไม่มีใครสามารถประเมินความแข็งแกร่งของเขาต่ำไปได้เลย